ตอนนี้เหลือเบียร์ห้านาทีอ่ะ
เหลืออีกห้านาทีเลยค่ะ
เบียร์
อันนี้คือ
อุ้ยอุ้ย
ป้อนอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอะอะป้อนเอะอะป้อน
ร้อนไหม
โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นัวไหม
เออเออ
เบียร์มึงหยุดคิดนี่หน่อยต้นมึงเพิ่ม
อร่อยไหมอ๋อ
ของก่อนแป๊บนึงก่อนฟินขออีกห้าร้อยได้ไหม
ลูกชิ้นไหม แล้วมันแบบว่า
รีบกดห้า
คือไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ปรุงเลยค่ะ
ไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย
น้ำตาลยังไม่ได้ใส่พริกยังไม่ได้ใส่อะไรใดๆเลย
ไม่ได้ปรุงนะเนี่ยทุกคน
แค่เทเข้าไป
ทุกคนดูบิ๊กแค่เท
เบียร์แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยปัด
ร้อยบ้านสุดท้ายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน
มันเหมือน อร่อยเหมือนเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังชื่อดัง
เดี๋ยวให้เขาเขาให้เขาป้อนกันก่อนนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอีกคำนึง
ร้อนไหมเนี่ย
โต๊ะ
อุ้ยร้อนไหม
ร้อนไหมร้อนไหม
นะ
เป่าให้เขาหน่อย
อุ้ย
เป่าแบบผู้พูด
แต่ว่า
มันป้อนเขาดิ
น้ำลาย
อร่อย
อย่าน้ำลายมันลงไป
อร่อยมาก
ทุกคนอร่อยมากอ่ะตอนนี้เบสจะกินเองแล้ว เอาล่ะตอนนี้ใครอยากกดตะกร้ากินเหมือนคู่นี้นะครับน้องเบียร์จะเปิดอีกห้าร้อยบาท
ผมไม่อยากกินนะลวกลวกมาให้อีกได้ไหม
ห้า สี่สามสองหนึ่งน้องเบียร์กดเลยครับไป ตะกร้ามาเลย
อ่ะทุกคนมาแล้วอีกห้าร้อยบ้านนะคะ รีบจิ้มตะกร้านะคะ อย่าสั่งแค่หนึ่งห่อ
ครับ
แนะนำให้สั่งสองห่อขึ้นไปหนึ่งห่อเก็บได้หกเดือนค่ะ เก็บได้หกเดือน
ไม่ถึง
นี่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เนี่ยกำลังทำให้อยู่
คือเราจะบอกว่า
อร่อยว่ะ
คือรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดสต็อกแล้วจริง
ไม่อะ จริงเหรอ
หมดสต็อกจริง
คือขายดีมาก
และที่บ้านฉันสต็อกไว้ก็หมดแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้กี่ห่อแม่
เมื่อกี้ไหลเป็นพันแล้ว
ต้องบอกเลยว่าพี่อเล็กเนี่ยปัก affiliate นะตะกร้าหายตลอดเลยเพราะว่าขายดีมากแล้วหมดตลอด
อ๋อแต่มันหมดนี่เหรอ
มันหมดมันไม่เห็นตะกร้า แล้วนี่ทักหาต้าตลอดต้าหายอีกแล้วต้าบอก
ไม่เธอทักหาเขาทำไมทำไมไม่ทักหาเบียร์
เป็นอย่างนี้แหละ
กำลังจะเข้า
สามล้านห้าแสนสามล้านห้าแสนแล้ว
เอ้ยน้องเบียร์
ได้ไปตีกอล์ฟแน่บิ๊กบิ๊กได้ไปตีกอล์ฟแน่
เออ
ผมไปพี่ผมไปผมไป
เออมีคำ
นัดเลยนัด